เขาถามว่าจำนวนจริง x เนี่ยที่สอดคล้องกับสมการมีกี่จำนวน ก็คือให้แก้สมการนั่นเอง เราก็เริ่มจาก square root ตัวนี้ก่อนเนาะ3 2กำลัง x ลบ2บวกกับ1เท่ากับ1ลบ2กำลัง x ก็แก้โดยการเอา root ออกก่อนเนาะยกกำลัง2 2ข้าง แต่เมื่อไหร่เรายกกำลัง2 2ข้างเนี่ยเราต้องตรวจคำตอบเสมอ ยกกำลัง2เสร็จ root กระเด็นก็เหลือข้างในข้างในเราก็จัดรูปเอา3คูณกับ2กำลัง x ก็ได้3คูณ2กำลัง x เอา3คูณลบ2ก็ได้ลบ6บวกกับ1เท่ากับตรงนี้ใช้กำลัง2สมบูรณ์หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2จึ๊บเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ย้ายทุกอย่างไปฝั่งนี้เลยแล้วกันก็จะได้เป็น0เนาะเท่ากับ1ตรงนี้คิดเลขเลยนะได้ลบ5ก่อนย้ายไปอีกฝั่งก็บวก5เสร็จแล้วตรงนี้ติดลบเนาะก็ลองมาลบ2คูณ2กำลัง x ได้ตรงนี้มาเพิ่ม3ย้ายมาก็ติดลบ3ติดลบ3คูณ2ยกกำลัง x บวกกับ2กำลัง 2x เท่ากับ0ตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้ครูจะเรียงดีกรีใหม่ตัวนี้อยู่หน้าสุดเลยเป็น2ยกกำลัง 2x ตัวนี้อยู่ตรงกลางมีลบ2ลบกับ3ก็เป็นติดลบ5คูณ2กำลัง x 1บวก5ก็เป็น6บวกกับ6แล้วเราก็แยกตัวประกอบชุดนี้เนาะโดยมองเป็น a กำลัง2ลบ 5a บวก6คูณกันได้6บวกกันได้ลบ5ตามนี้เลยก็จะได้เป็น2กำลัง x ลบ3กับ2กำลัง x ลบ2ได้2กำลัง x ลบ3เท่ากับ0ก็ได้เป็น2กำลัง x เท่ากับ3อีกตัวหนึ่ง2กำลัง x ลบ2เท่ากับ0ย้ายลบ2ไปเป็นบวก2ก็ได้2กำลัง x เท่ากับ2เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น2กำลัง x เท่ากับ3แล้วก็2มี2ค่าเนาะแต่อย่างที่บอกอย่าเพิ่งดีใจเพราะเราต้องไปตรวจคำตอบก่อนนะครับก็ไปตรวจง่ายๆเลยก้อนนี้เป็นก้อนรูทเนาะ ก้อนนี้เป็นก้อนรูทปกติเนี่ยก้อนรูทเนี่ยจะมากกว่า0เสมอครูจะเช็คแค่ฝั่งขวาพอเนาะว่ามันมากกว่า0ไหมก็ไม่ยากตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น เลข3ทีหนึ่งถูกไหมตัวแรกเราให้2กำลัง x เท่ากับ3เราก็เช็คไปลบกับ3ถ้าสังเกตอันนี้ได้ลบ2เนาะลบ2น้อยกว่า0ถ้ามันน้อยกว่า0เนี่ยมันไม่เป็นจริงเพราะว่าในรูทเนี่ยมันจะเป็นบวกเสมอเพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ไม่ได้เนาะไอ้เจ้าลบ3เนี่ยใช้ไม่ได้ ไม่ใช่สิ2กำลัง x เท่ากับ3เนี่ยใช้ไม่ได้ ต่อมาเราก็แทนอีกตัวหนึ่ง2กำลัง x เท่ากับ2เราก็ไปเช็คเนาะก็เป็น1ลบกับ2 1ลบกับ2ได้ลบ1ปรากฏว่าอันนี้มันทำให้ติดลบอีกแล้วในรูทถอดมาต้องเป็นบวกเสมอมันก็ไม่มีโอกาสเท่ากันเพราะฉะนั้น2ก็ใช้ไม่ได้อีกถ้าสังเกตทั้ง2ตัวใช้ไม่ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนาะมันก็เลยไม่มีคำตอบนั่นเองก็เลยตอบข้อ1นะครับก็จำนวนคำตอบก็คือ0ตัวนั่นเอง